สวัสดี uncle ทั้งหลายครับ ต่อไปทักกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ จนกว่าไอ้นางหนูนี่จะได้ออกไป มันหน้าด้านนะครับ คนถ้าไม่หน้าด้านไม่อายเนี่ย ถ้ารู้จัก หิริโอตปะ เกรงกลัวละอายต่อบาป มันไม่เชิดชูอยู่กันเป็นแบบนี้นะครับ มีเงินเสียเปล่าแต่ไม่รู้จักใช้ชีวิตให้มันดีขึ้น ผมคิดว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่พ่อแม่ คือคนเราเนี่ยถ้าพ่อแม่เนี่ยฮึกเหิม ห้าวหาญอยากจะมีอำนาจ โดยที่ไม่นึกถึงผลประโยชน์ชาติ คนพวกนี้เขาจะสอนว่าลูกเอ้ยเรียนหนังสือให้เก่งๆนะโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนผมว่าทักษิณต้องสอนลูกแบบนี้แน่ๆเลยครับ คือการที่สอนลูกให้โตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนี่แสดงว่ามึงจะเหยียบหัวเพื่อนจะเอาเปรียบเพื่อนจะรังแกเพื่อนจะทุบตีเพื่อนไงขอให้กูได้ขึ้นมาก่อนขอให้กูเป็นใหญ่ก่อนขอให้กูเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยก่อนนี่คือน่าจะเป็นทักษิณชินวัตรสอนลูกแบบนี้ครับ มันเลยไม่มียางอายเลยครับพี่น้องครับ จำไว้นะพี่น้องที่เคารพ เราเป็นคนไทยที่รู้จัก บาปบุญคุณโทษ ถ้าเวลาจะสอนลูกต้องสอนให้ดี บอกว่าลูกเรียนหนังสือเก่งๆโตขึ้นจะได้ช่วยเหลือคนดูแลคนไม่เอาเปรียบคนช่วยเหลือคนทั้งประเทศนี่เป็นคนดีครับพี่น้องที่เคารพ แล้วก็บอกต่อต่อไปนะครับใครมีลูกใครมีหลานสอนให้เขาเรียนหนังสือเก่งๆโตขึ้นจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เหมือนกับทักษิณสอนอุ๊งอิ๊งให้โตขึ้นมาเหยียบหัวคนแบบนี้ ขนาดทำชั่วขนาดนี้พี่น้องครับคนก็รู้กันทั่วประเทศ เสียเกียรติภูมิของประเทศยังมียังไม่มียังอายครับพี่น้อง ยังไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม ซึ่งมันต้องอบรมบ่มเพาะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องความเป็นอยู่เรื่องจริยธรรมเยอะแยะมากมาย แต่นางหนู โดนให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในกรณีขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มึงยังไปนั่งอยู่วัฒนธรรมได้ยังไงวะ มันก็เกินไปครับพี่น้องที่เคารพผมเห็นแล้วผมก็ หมั่นไส้ทุกวันเวลาขึ้นแล้วผมมันขึ้นยิ่งกว่าพูดอีกนะครับ คือเด็กมันไม่รู้อีโดอีเนแต่ต้องโทษพ่อมันนะครับพ่อแม่พ่อพ่อมันโกงมาตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรี สุดท้ายมาครั้งนี้ศาลตัดสินแล้วก็วางแผนกับแพทย์ สุดท้ายก็ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว แล้วแพทย์นั้นก็อยู่โรงพยาบาลตำรวจ ทำหน้าที่ก็เป็นตำรวจรับรับข้าราชการตำรวจเป็นแพทย์อีก สุดท้ายโดนแพทยสภาพักใบอนุญาตโอ้โหมันก็เก่งนะครับขนาดโดนพักใบอนุญาตตำแหน่งมันขึ้นเอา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 ครับ นี่ได้ข่าวว่าอีกคนจะขึ้นเป็นผู้ช่วยอีกคนจะขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูมันสิครับ นี่ปูนบำเหน็จกันขนาดนี้ วันนี้มีพี่น้องเราไปยื่น หนังสือให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บอกว่าช่วยตรวจสอบแพทย์สองคนนี้หน่อยสิในฐานะเป็นตำรวจ รับราชการตำรวจ คุณในขณะที่แต่งตั้งโยกย้ายกันอยู่จะเอาสองหมอนี้ขึ้นได้ยังไงวะ ในขณะที่คุณเป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลตำรวจ ทักษิณชินวัตร เข้ามาในประเทศ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินให้ติดคุกแปดปีไปที่เรือนจำปั๊บ สุดท้ายคืนนั้นส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจพี่น้องครับ ในขณะที่ส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจนั้นมันเกี่ยวกับแพทย์ ที่ราชทัณฑ์อันนั้นเอาไว้ก่อน วันนี้ขอพูดเฉพาะแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจก่อน มันมีอยู่สามแพทย์หนึ่งแพทย์ราชทัณฑ์เขาพัก ไม่ได้พักแค่ตักเตือน แต่แพทย์โรงพยาบาลตำรวจสองท่านเขาพักใบอนุญาตครับพี่น้องครับ นี่พักใบอนุญาตนะครับ ในการทำหน้าที่วิชาชีพเวชกรรมนั่นก็คือทางการแพทย์นะครับ คือนั่นก็หมายความว่าส่งเอกสารมาไม่ตรงกับความเป็นจริงแสดงว่าสองหมอนี้โกหกนะครับพี่น้องที่เคารพ โกหกเพื่ออะไรครับเพื่อทักษิณไม่ต้อง ติดคุกไง ช่วยเหลือกันไง ดูแลดูแคลนกันไงทำเอกสารเท็จไงครับส่งเรื่องส่งราวไปไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ ดังนั้น สองแพทย์คนนี้เลยถูกแพทยสภา ตัดสินให้พักใบอนุญาตพี่น้องครับ พอพักใบอนุญาตแล้วโอ้โห ในกรมตำรวจเขาจะบุมบำเหน็จให้อะมันก็งงเหมือนกันวะ ไหนล่ะครับที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไอ้นี่มันทำชั่วเกือบจะได้ดีถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนรู้เท่าทันมึงก็ได้ดีก็ได้ว่าไปตบตาเขา ก็ให้มันดูไปดิครับพี่น้องครับ แล้วเราดูด้วยว่าสองแพทย์คนนี้ ทำไมต้องช่วยครับ เพราะทักษิณชินวัตรเป็นผู้มีบารมีเป็นผู้มีอิทธิพล ลูกสาวก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีดูแลควบคุมกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนั้นเราก็รู้อยู่นี่ครับว่าสองแพทย์คนนี้ที่พยายาม ร่วมไม้ร่วมมือกันกับหลายหลายฝ่าย ช่วยเหลือเพื่อไม่ให้ทักษิณต้องติดคุกไง ให้มาในอยู่ที่สบายครับพี่น้องที่สุดที่รักทั้งหลาย เพราะ หลายๆอย่างที่เรารู้เราเห็นเนี่ย เงินเขาก็มี อำนาจเขาก็มี ดังนั้นเขาจะสั่งการ ใครก็ได้เด็กที่เป็นลูกน้องหลายคนเฮ้ยเอานี่ขึ้นมาหน่อยเอานี่ขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะ ตบตาพี่น้องประชาชนแล้วให้เห็นว่ากูนี่ใหญ่สั่งใครก็ได้ที่ช่วยกูให้เป็นใหญ่ได้นี่คือทักษิณชินวัตรครับพี่น้องครับ แต่การกระทำเช่นนี้ มันทำลายชาติทำลายประเทศครับ ถ้าประเทศนี้ทำชั่วแล้วไล่ดีคนชั่วก็มาเต็มประเทศครับคนดีไม่กล้ามาครับ และต่อไปไม่มีใครทำดีครับจะลงมือกันทำชั่วเดี๋ยวยิงบ้านนั้นเดี๋ยวฆ่าบ้านนี้เดี๋ยวปล้นบ้านนี้พอปล้นแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไงครับ ก็พ่อมันโกงลูกสาวถึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีไง นี่ถ้าพ่อไม่โกงโกงจริงครับก็ศาลตัดสินให้ติดคุกนี่แต่พยายามทำเรื่องราวกับหมอเหล่านี้ครับ แล้วก็ไม่ติดคุกไปนอนอยู่ที่สบาย คนผีอะไรว่าป่วยแทบตาย มาโรงพยาบาลตำรวจห้อง ไอ ซี ยู มึงยังไม่เคยรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ จริงไหมครับพี่น้อง ไปอยู่ชั้นสิบสี่นู่น ป่วยแทบตายเขาบอกโอ้โหหัวใจหยุดเต้นโรคปอดมั่งโรคนู้นมั่งจะเป็นจะตายแต่สุดท้ายไปนอนพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ไอ้คนจะเป็นจะตายเนี่ยมันต้องไปเข้า ไอ ซี ยู นู่นถ้าจะต้องไปปั๊มหัวใจต้องไปเป่ากระหม่อมตบแม่งสักทีดีไหมเนี่ย แล้วก็สองแพทย์เนี่ยครับพี่น้องครับช่วยจนกระทั่งได้ดิบได้ดีดังนั้นวันนี้พี่น้องเรานะครับหมอตุลมั้ง หรือใครเนาะไปยื่น หมอตุลใช่ไหมครับ ไปยื่น กับ ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ก่อนหน้านี้นายพิชิตชัยมงคลเรากับพี่น้องเราเนี่ยเดินไปแล้วครับ นี่พี่น้องเราเนี่ยไปกันหลายคนไหนตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ไปก่อนหมอตุลนะไปบอกว่าในกรณีของแพทย์สองคนนี้ซึ่งเป็นตำรวจอยู่ด้วยนะ ให้เอาออกจากราชการไว้ก่อนได้ไหม เพราะแพทยสภาเขาพักใบอนุญาตนั่นแสดงว่าสองหมอที่เป็นตำรวจทำผิดกฎหมายแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ช่วยเหลือกู้กูลคนผิดให้ไม่ต้องติดคุกไงครับพี่น้อง นี่แสดงว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้เล่ห์เพทุบายและถ้าตำรวจทำแบบนี้ประชาชนจะพึ่งพิงใครได้ครับพี่น้อง ถ้าสำนักงานตำรวจช่วยคนผิดแล้วให้ขึ้นขั้น จากผู้ช่วยให้เป็นอธิบดีไอ้โทษลดขั้นเลยวะ อธิบดีมันไม่มีเขาเรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จากผู้ช่วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จากผู้กำกับขึ้นผู้การจากผู้การขึ้นผู้บัญชาการอย่างนี้ประเทศนี้ก็ชิบหายเลยครับถ้าเอาคนผิดคนทำแบบนี้ไปขึ้นกันอย่างเงี้ย และประชาชนจะไปพึ่งพิงใคร ดังนั้นเราจึงได้เห็นนะครับ ว่ากรณีสองแพทย์ที่ช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกรณีชั้นสิบสี่นี่มันเป็นการเกื้อกูลเกื้อกูลกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้นไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแม้แต่เพียงนิดเดียวครับ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ หมอไปยื่นวันนี้ก็ยื่นไปครับ แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องรับไว้พิจารณา แต่สิ่งที่พวกเราไปกันก่อนหน้านั้น เขาไม่รู้จะพิจารณากันแบบไหน เราไปแค่เตือนนะว่าเอาคนผิดเนี่ยที่แพทยสภาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คือพักใบอนุญาต พักใบอนุญาตหมอนะครับ ของตำรวจสองคนที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจให้ออกไว้ก่อนแล้วช่วยสอบด้วย แต่เขาก็คงจะไม่สอบอ่ะเราไปบอกให้เขาออกแต่สุดท้ายเขากลับเลื่อนขั้นให้ครับพี่น้องครับ โอ้โหมันน่าทุเรศกันขนาดไหนเนี่ย นี่แสดงว่าทักษิณมันใหญ่จริงนะ ถ้าไม่ใหญ่จริงอ่ะตำรวจสองคนนี้คงจะเลื่อนขั้นไม่ได้แต่จะใหญ่กว่าตีนประชาชนไปไม่ได้ครับ เพราะพอทำท่าเขาจะเลื่อนขั้นให้ประชาชนรู้เท่าทันครับจากหลายแสนตีนมันเลยกลายเป็นหมอบราบครับพี่น้องครับ พอมีคนไปเลื่อนพอมีคนไปร้องพอมีคนไปบอก ผมคิดว่าคงจะระงับยับยั้งไว้แหละครับ นั่นแหละครับคนชั่วทำชั่วมันต้องได้รับผลชั่วครับ ถ้าทำดีมันต้องได้รับผลดีนี่พี่น้องที่อยู่ที่นี่เราอยู่ข้างคนดีทำความดีครับพี่น้องครับ ก็ต่อต้านหมดแล้วครับอะไรที่ชั่วร้ายทักษิณมาไม่ติดคุก คปทก็ไปบอก หลายองค์กรว่าเฮ้ยอย่างนั้นเฮ้ยอย่างนี้ตรงนั้นตรงนี้ทำไปทั่วสุดท้ายไอ้บ้านี้มาเป็นรัฐบาลเอาอีกแล้วคาสิโนพี่น้องครับ เราก็ออกไปอีกไปกันนู่นสภาไปกันจนขาลากแล้วมึงยังอยู่กันเลยครับ นี่ เราเดินกันขาลากมึงยังไม่อายเลยยังอยู่ โอ้อย่างพี่ผมบอกอะมันด้านด้านเราด้านกว่าครับแต่เราด้านดีมึงด้านชั่วให้มันรู้กันไป ให้มันรู้กันไปใครจะอยู่ทนกว่ากันระหว่างองค์อิงแต่พี่น้องเชื่อผม ผมไปดูโหเฮงองค์อิงนะพี่น้องครับ จมูกกับปากถึงกันแล้วครับ ใบหูกับคางถึงกันแล้วครับ สง่าราศีไม่มีมีแต่ราคีอย่างเดียวครับพี่น้ององค์อิง เมื่อวานนี้ผมบอกว่าสะพานองค์อิงพี่น้องครับคนไปดูกันเยอะแล้วนะครับเขาบอกเขาจะไปดูสะพานองค์อิงเขาบอกสะพานองค์อิงอยู่ไหนวะสะพานควาย เขาเลยไม่ไปหาสะพานควายเขาเลยมาหาที่ทำเนียบครับ ผมบอกที่ทำเนียบไม่มีตรงนั้นเขาหยุดปฏิบัติหน้าที่มึงไปดูที่กระทรวงนู่น สุดท้ายไม่รู้ได้เจอหรือเปล่าครับ <laughs> หลายคนมาถามโอ้ใช้ได้ว่ะ คือคนมันนักข่าวหลายสำนัก สำหรับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ชื่ออุ๊งอิ๊ง หลายสำนักก็บอกไม่เหมาะสมไม่มีภาวะผู้นำไร้ความสามารถ เหมือนกับโง่โง่เขลาเขลาครับพี่น้อง นักข่าวหลายสำนักนะครับนักข่าวดังๆทั่วโลกแล้วโลกมันก็รู้นี่ กรณีทักษิณชินวัตรก็เช่นเดียวกันกลับมาไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เฮ้ยประเทศนี้มันเป็นเช่นนี้วะ กระบวนการยุติธรรมเป็นยังไงวะ เฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยไม่ติดคุกไอ้คนอันธพาลที่เขาต้องการมีเงินเยอะๆทำผิดกฎหมายจะมาพวกเขาเขาจะเข้ามานะครับแล้วก็มากันเยอะแล้วอะครับ แล้วใช้เงินเนี่ยครับที่เทาๆพี่น้องรู้ไหม แต่รัฐบาลเอาเราเอาจริงรัฐบาลไม่เอาจริงแต่ประชาชนเอาจริง ผมถึงบอกว่าสามขาอำนาจ นิติบัญญัติ บริหาร พังยับเยินครับ นิติบัญญัติในสภาณเวลานี้พี่น้องครับดูดิ การประชุมสสพี่น้องคิดว่ามีเหรอครับ ประชุมกันวันแรกวันนั้นเปิดสภาปั๊บล่มปุ๊บเลยอ่ะ พึ่งได้ที่ไหนครับพี่น้องครับ ฝ่ายบริหารนายกมุงมิง โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้ววันนี้ภาษีซ้ำ วันที่เก้าก็หมดแล้ว และมึงจะเอากันอย่างไงวะประเทศนี้ออกไปดีกว่าเอาพี่น้องประชาชนตรงนี้ไปเป็นนายกเลือกสักคนดีไหมเนี่ย ว่าดีกว่ามุงมิงเป็นไหนไหนวะ นี่เลือกกันแต่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเหงื่อมันเข้าตาอีกแล้ว นี่เหมือนกับเลือดเข้าตาเลยนะ เหงื่อเลือดเหงื่อเข้าตานี่สู้ไม่หยุดนะครับ นี่ผมถึงบอกว่าถ้าเอาพี่น้องประชาชนตรงนี้ เลือกสักคนไปนั่งเป็นนายกผมว่าดีกว่าไอ้อุ๊งอิ๊งเป็นไหนไหนอะ เอาไหมพี่น้องนายกรัฐมนตรีอะ เอาไหมเดี๋ยวจะได้เลือกกันตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ไปเสนอที่ทำเนียบรัฐบาลว่ามึงออกไปเลยในการหยุดปฏิบัติที่นี่พี่น้องประชาชนนี่จะเป็นกันคนละวันวะ เปลี่ยนกันคนละวันเลย แล้วดูสิว่าวันนี้หุ้นจะขึ้นไหม ก็มึงหยุดปฏิบัติหน้าที่หุ้นมึงขึ้นหนึ่งปั๊บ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 นี่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันยังไม่ลงเลยมึงนี่ขนาดหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะ แล้วถ้ามึงออกไปประเทศนี้ไม่เจริญรุ่งเรืองศรีวิไลหรือว่าไอ้มุงมิง ดูดิครับพี่น้องที่เคารพนี่เราก็พูดกันแบบนี้ครับแล้วพี่น้องเชื่อไหมครับ วันก่อนหลังจาก ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย บอกให้อุ๊งอิ๊งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไอ้น้องสาวคนนี้ไอ้มุงมิงคนนี้ถึงมันน่าสมเพช ออกมานั่งแถลงข่าวโอ้ยบอกยอมรับขอโทษอย่างนั้นอย่างนี้ที่ทำไปตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการให้ทหารรบราว่าไอ้พวกกูก็ไม่ต้องการให้รบราฆ่าควานกัน แต่พวกกูคนไทยไม่ต้องการให้ใครมาลุกล้ำอธิปไตยเว้ย และบอกตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์เสียใจอย่างนั้นเสียใจอย่างนี้โอ้โหไม่ต้องการให้เกิดการรบราฆ่าควันตั้งใจอย่างง้นตั้งใจอย่างนี้มึงอะตั้งใจให้มึงออกไปก่อนประเทศนี้จะดีแน่นอนครับพี่น้องครับ คือปัญหากัมพูชาเหมือนกับเศรษฐกิจในประเทศนี้ครับ เหมือนกันครับเศรษฐกิจในประเทศนี้อุ้งอิงหยุดปฏิบัติหน้าที่หุ้นขึ้นดังปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แสดงว่านักลงทุนเขาไม่เชื่อมั่นรัฐบาลมุงมิงหรือไม่เชื่อมั่นตัวนายกรัฐมนตรีครับ เช่นเดียวกันครับ ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาลองไม่มีมุงมิงและไม่มีตระกูลชินวัตรเข้ามาบริหารประเทศผมว่าหยุดเงียบแน่นอนครับพี่น้องครับ ก็พี่น้องดูสิ นี่มันเสียเกียรติภูมิกันขนาดไหน ที่ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่มันทำความเสื่อมเสียให้กับประเทศไทยมากมายกันขนาดไหน มันเสียเกียรติภูมิไอ้อย่างคุณจะโทรกันยังไงก็ช่างเถอะมันเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเรื่องส่วนตัวคุณโทรยังไงก็ได้กับอังเคิลของคุณ ไม่มีใครเขาว่าแต่นี่มาโทรและเหยียดหยามทหารที่เขาไปอยู่แถวแนวหน้า มันน่าเหยียบหน้ามั่งไหมนายกแบบนี้พี่น้องที่เคารพถ้าอยากเหยียบหน้าตบมือดังๆหน่อยดิ นี่แสดงว่าไม่ได้เหยียบเท้าเดียวนะดังมากแสดงอยากเหยียบสองเท้าแน่ๆเห็นไหมครับพี่น้อง เขาคุยกันลุงอังเคิงจะเอาอะไรจะยกให้หมด แล้วก็ผลักไส ให้กับแม่ทัพนายกองนั่นก็คือแม่ทัพภาคที่สอง บอกว่าทำเท่ๆนี่คือด่าทหาร แล้วนั่นก็เป็นฝ่ายตรงข้าม กับฝ่ายเราเราก็คือฮุนเซนกับนายกรัฐมนตรีและแบบนี้มึงจะมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ได้ยังไงไอ้มุงมิง นี่แหละครับแค่ประเด็นเหล่านี้ครับเขายังไม่มียางอายเลย เมื่อวานผมบอกว่าเอายางรถยนต์ไปให้มันสักเส้นสองเส้นไหมครับ เพื่อมันจะมียางอายบ้างเพราะตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าอายมาอย่างไงถ้าไม่มียางนำหน้า นี่แหละครับประเทศนี้มันก็เป็นเช่นนี้ครับแต่เราต้องอยู่เราต้องสู้ อยู่กับคนพวกนี้ครับ ความหน้าด้านมันต้องต่อสู้กับความอดทนกับความดีที่เรามีอยู่ครับ เรามีความดีอย่างแน่นอนหลายคนบอกว่ามาชุมนุมกันโอ้ย พวกหน้าเดิมๆกันทั้งนั้นนี่ก็หน้าเดิมนั่นก็หน้ากูอะหน้าใหม่เว้ย ไอ้กูนี่เพิ่งรู้ว่ามึงชั่วเพราะกูไปต่อต้านการรัฐประหารเสียนาน ทักษิณก็เช่นเดียวกันครับพี่น้อง มันพยายามทำดันทุรังไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ยอมรับว่าผิดแบบไหนนายกจะผิดยังไงไม่ลาออกไม่ยุบสภาสุดท้ายประชาชนรู้ก็ออกมาชุมนุมจนกระทั่งรัฐบาลบริหารประเทศไม่ไหว และทำยังไง โกลาหลวุ่นวายทหารก็เข้ามาทุกทีเห็นไหมครับ รัฐประหารกี่ครั้งกี่หนและใครล่ะเรียกมึงนั่นแหละเรียกไล่รัฐประหารไอ้ทักษิณชินวัตร พอทหารรัฐประหาร มันก็โทษรัฐประหาร ว่าในการรัฐประหารมาทำลายเขายัดเยียดคดีให้กับเขา ดูมันบ้าขนาดไหนและคนก็เชื่อครับพี่น้องผมยังเคยหลงเชื่อนะครับ ว่าพอรัฐประหารปุ๊บ โดนคดีนั่นโดนคดีนั่นโดนคดีโน่นโดนคดีนี่แต่สิ่งชั่วร้ายของพวกนี้มันทำจริงและมันทำลายประเทศจริงมันโกงจริงครับพี่น้องที่เคารพครับ และไปอ้างการรัฐประหารพี่น้องครับนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ให้ชัด และพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ว่าไอ้คนพวกนี้มันพยายามแอบอ้างต่างๆนานาแหละแอบอ้างว่าเฮ้ย ถ้าการสู้ กับพี่น้องประชาชนและการขัดขวางกับประเทศกัมพูชาหรือมีการความขัดแย้งกับประเทศกัมพูชาอยู่นั้น ถ้าอุ๊งอิ๊งออกไปแล้ว มันประเทศจะเสียหายมันเสียหายตรงไหนวะ พี่น้องดูดินักวิชาการนักข่าวที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะนักวิชาการฝ่ายแบก บอกว่าเฮ้ยวันนี้ก็ดูให้ดีนะ ศาลรัฐธรรมนูญเวลาจะวินิจฉัยยังไงก็บอกด้วยนะ จะวินิจฉัยยังไงก็คิดถึงประเทศบ้าง ถ้าไม่คิดถึงประเทศเดี๋ยวมันจะเสียหายดูสิ ถ้าไม่มีนายกแล้วเราจะอยู่ยังไงพี่น้องครับ ผมจะอธิบาย ไม่มีนายกเราก็เสียหาย แต่ถ้ามีนายกอัปรีมันเสียหายกว่าครับพี่น้อง ถ้ามีนายกดีๆทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองและทำสิ่งดีๆใครเขาจะมาว่าอะไรครับ กฎหมายกฎบัตรกฎหมายกติกาต่างๆเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนครับ ก่อนที่คุณจะเข้ามาเล่นการเมืองคุณรู้อยู่แล้ว เรื่องนี้ห้ามทำเรื่องนั้นห้ามทำเรื่องโน้นห้ามทำขัดจริยธรรมท่านขัดจริยธรรมไอ้นี่ แต่พอคุณเข้ามาคุณทำขัดจริยธรรมทุกอย่างแล้วคุณจะไปโทษใครต้องโทษมึงนั่นแหละไอ้พวกชั่ว จะไปโทษใครล่ะครับต้องโทษตัวเองนี่เขาห้ามกันอยู่แล้วนี่ ว่าไอ้เรื่องนี้อย่าไปทำนะมันจะขัดจริยธรรม เรื่องเศรษฐาที่ตั้งคนของเขาไปเป็นรัฐมนตรี ไอ้คนนั้นก็เป็นทนายความเขาก็เอาขนมปังไปวางไว้ที่ศาล แล้วก็ศาลตัดสินว่าเลิศละเมิดคำสั่งศาลก็ผิดแล้วนะครับและเศรษฐาทำไมต้องตั้งคนแบบนี้ไปเป็นรัฐมนตรีซึ่งมันทำไม่ได้ก็ขัดจริยธรรมไหมล่ะพี่ แล้วใครแกล้งมึงล่ะมึงอะแกล้งมึงกันเองไอ้บ้า มันทำกันเองแทบทั้งสิ้นแล้วไปเที่ยวโทษคนโน้นโทษคนนี้ว่าคนนั้นแกล้งคนนี้แกล้งก็อย่าไปทำขัดกับหลักที่เขาวางเอาไว้สิครับ เขาบอกว่าห้ามโกงแต่มึงไปโกง คนก็มาไล่สิครับเขาบอกไอ้นี่ห้ามทำแต่มึงเสือกไปทำเขาก็เอาสิครับ ก็กฎหมายเขียนไว้แล้วว่าอย่าทำไอ้นั่นอย่าทำไอ้นี่เข้ามาแล้วก็ปฏิบัติดีดิ ปฏิบัติชอบที่ ให้มันดูที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมดิครับให้มันมีจริยธรรมบ้างแต่นี่เข้ามาแล้วก็เอาแล้วกูไม่รู้จะทำยังไงสิ่งที่กูปราศัยไว้จะทำนั่นจะทำนี่จะทำมันไม่ทำแม้อย่างสักอย่างแต่เรื่องที่ไม่ได้ปราศัยแม่งกูจะทำคาสิโนยกเข้าสภาเลยครับพี่น้องครับ จะทำอย่างเดียวแต่นี่ได้ข่าวว่า จะถอนเลยนะครับ ไม่รู้หลอกพี่น้องกันหรือเปล่าเพราะได้ข่าวว่าเราจะนัดกันไปวันที่เก้าเลยจะถอนแล้ว ถ้าถอนก็ดีแต่อย่าถอยเฉยๆถอนไปเลยไอ้เรื่องไม่ดีเอาออกไปเถอะ ที่ไหนอย่างไรใครก็ทำไปแต่ประเทศนี้เราไม่ต้องการสิ่งเลวร้ายครับ ดังนั้นพี่น้องครับ มีแต่พวกเราประชาชนเนี่ยที่รู้ว่าอะไรชั่วอะไรดี เห็นว่ารัฐบาลทำชั่วเราต้องเข้ามาบอกว่าเฮ้ยอย่าทำ อย่าทำแล้วบอกให้เฮ้ยมึงเกินไปแล้วให้ลาออก แต่มันถ้ามันยังไม่ลาออกเฮ้ยออกไป ถ้ายังไม่ออกไปเฮ้ยกูต้องลุยให้มึงต้องออกไปจนได้เพราะกูไม่ต้องการให้ประเทศนี้เสียหายอีกต่อไปครับ ดังนั้น การพิพากษาของศาลทั้งหลาย ไม่มีอะไรเสียหายครับพี่น้องครับ ถ้าเราเอาความชั่วออกไป ให้ได้ความดีเข้ามาถึงแม้แต่ดีกว่านิดเดียวก็ยังดีกว่าของเลวๆที่มันมีอยู่ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ดังนั้นประเทศไทยสู้รบกับกัมพูชาเอาองค์นี้ออกไปประเทศไทยไม่เสียหายเราไม่แพ้กัมพูชาครับถ้าได้คนชั่วออกไปประเทศนี้ดีกว่าเดิมครับ เศรษฐกิจก็เหมือนกันจะคุยกับท่านกับท่านมีคนอื่นเยอะแยะที่ต้องไปคุยทำไมต้องรอองค์อิงวะ ในเมื่อไอ้นี่เป็นลูกสาวคนโกงและไอ้นี่มันขายชาติอยู่ทุกวันนี้แล้วเรื่องอะไรเอาคนขายชาติไปคุยเรื่องดีๆกับประเทศวะ เอาเอาออกไปสิครับประเทศนี้จะขึ้นจะดีครับ ดังนั้นพี่น้องครับเราคนไทยหัวใจไทยรักไทยครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ในใจเราอะไรที่ชั่วช้าเลวทรามไล่ไม่ออกไปก็ต้องไล่มันออกสักวันก็ต้องออกครับพี่น้อง แล้วเราประเทศนี้หวังอย่างเดียวก็สามขาอย่างที่ผมบอก บริหารนิติบัญญัติล้มเหลวเหลือแต่ ตุลาการครับ หวังอย่างเดียวคือตุลาการ ถ้าตุลาการล้มเหลวมีการยัดเงินกันมีการแทรกแซงกัน ประเทศนี้ล่มจมครับเป็นรัฐล้นเหลวครับ อย่างน้อยๆมีกระบวนการยุติธรรมคืออำนาจตุลาการ ที่ยังช่วยสกัดขัดขวางสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ไม่ให้ ล่วงล้ำก้ำเกินประเทศไปอีกยาวไกล ดังนั้นถึงแม้จะมีขาเดียวของฝ่ายตุลาการแต่ขานั้นเข้มแข็งไปด้วยพี่น้องประชาชนหลายสิบล้านคนช่วยสนับสนุนท่านอยู่ครับและให้กำลังใจท่านอยู่ครับ ดังนั้นประชาชนวาดหวังอย่างเดียวคืออำนาจตุลาการเป็นนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่จะสร้างชาติสร้างประเทศไทยให้เป็นศิวิไลตลอดไปครับจากนี้ไปสวัสดีครับ